สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแม่นวลสวนเกษตร มีดีต้องแบ่งปันและบอกต่อ วันนี้แม่นวลขออนุญาตเป็นนักวิทยาศาสตร์มาทำการทดลอง ขอให้ทุกคนเป็นผู้ร่วมสังเกตการไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะมาทดลองว่า มดกลัวอะไรระหว่างสองสิ่งนี้ หนึ่ง กากกาแฟ สอง ปูนขาวเพื่อนๆลองทายแล้วเก็บไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ เราทดลองใช้เมล็ดกาแฟสดนะคะ เป็นเมล็ดกาแฟเพียวๆที่ไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำตาลหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เราก็นำเมล็ดกาแฟนั้นมาปั่นหรือมาตำให้ละเอียด แล้วก็นำไปต้ม พอเดือด ก็แยกกากแยกน้ำนะคะ เอาเฉพาะกากเท่านั้นที่มาทำการทดลอง โดยเอาขนมปังเป็นตัวล่อมดนะคะ โรยกากกาแฟไปรอบๆ จากนั้นเราก็มาดูปูนขาวกันบ้างนะคะ ปูนขาวก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ เพราะว่าเป็นผงปูนสำเร็จมาแล้วนะคะ ขั้นตอนก็มีขนมปังแล้วก็โรยปูนขาวไปรอบๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขนมปังเพียวๆรู้สึกว่าจะล่าช้าในการล่อมด ก็เลยต้องใช้น้ำแดงหอมหวานนะคะ เฮลซ์บลูบอย เพื่อเรียกมดเข้ามาให้เร็วขึ้น มาดูปฏิกิริยากันนะคะ เวลาผ่านไปประมาณสามชั่วโมงค่ะ กองทัพมดก็เริ่มมาแล้ว ในส่วนของปูนขาวจะเห็นว่า มดเริ่มหนีนะคะ เริ่มตะเกียกตะกายหนี โดยเฉพาะนางพญามด เห็นไหมคะ ปฏิกิริยาของมดที่มีต่อปูนขาวนั้น เขาพยายามที่จะหนี พยายามปีนป่ายที่จะออกจากตรงที่มีปูน เขาจะไม่ฝ่าดงเข้าไปนะคะ ซึ่งต่างกับทีมกาแฟนะคะ เห็นว่ามดเนี่ยเดินไปมาได้อย่างสะดวกสบายแบบชิลๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ การทดลองสิ้นสุดลงแล้ว สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าการลงมือทำด้วยตัวเอง คลิปที่ผ่านมา แม่นวลเคยบอกว่าที่ไหนมีมด ที่นั่นมีเพลี้ย ดังนั้นตัวต้นเหตุของการเกิดเพลี้ยคือมด เป้าหมายของเราคือกำจัดมดให้ได้ แล้วเพลี้ยจะไม่มารบกวนต้นไม้ของเรา หวังว่าเพื่อนๆคงมีคำตอบแล้วนะคะ ปูนขาวนอกจากมดจะกลัวแล้ว ราคายังไม่แพง หาซื้อได้ง่าย และมีคุณสมบัติปรับค่า พี เอช ของดิน ให้ดินมีสภาพเป็นกลาง เหมาะแก่การปลูกพืช ใส่ปูนขาวแล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยบำรุงดินด้วยนะคะ พืชของเราจะได้เติบโตสวยงาม สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่นวลสวนเกษตรด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภายใต้สโลแกน มีดีต้องแบ่งปันและบอกต่อ จะบอกต่อเรื่องอะไรนั้นไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ